สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีน และทุกๆทท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีมีน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เป็นการทำนายดวงชะตาเกี่ยวกับเรื่องการงาน การเงิน แล้วก็ความรักนะคะ ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ จะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรนะคะ เป็นการทำนายสั้นๆนะคะ แล้วเราก็จะมาเจาะรายละเอียดกันในคลิปรายเดือนต่อๆไปนะคะ ชาวราศีมีนนะคะ ก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันจากเรื่องการงานเลยนะคะ คุณได้ไพ่ ห้าไม้เท้าค่ะ ไพ่ The Emperor ค่ะ ค่ะ ไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ อ่า เริ่มต้นนะคะ ด้วยไพ่ห้าไม้เท้านะคะ เห็นหน้าไพ่ก็พอจะรู้แล้วนะคะ ว่าค่อนข้างวุ่นวายเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นการเตือนให้ระวังมากกว่านะคะ ชาวราศีมีนเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ คุณอาจจะต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่าการทำงานของชาวราศีมีนบางท่าน อาจจะต้องเหมือนมีโอกาสที่จะต้องปะทะอะไรแบบนี้นะคะ แต่เราก็สามารถที่จะทำให้การทะเลาะกัน การมีปากเสียงเนี่ยลดลงได้ด้วยความใจเย็นนะคะ ชาวราศีมีน เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อไพ่ขึ้นมาเตือนแล้วนะคะ ก็ให้ชาวราศีมีนระมัดระวังคำพูดนะคะ หรือว่าการกระทำนะคะ จะได้ไม่เกิดนะคะ มีการทะเลาะกันนะคะ หรือว่ามีปากเสียงกันนะคะ ค่ะ แล้วก็ ค่อนข้างที่จะมีผู้ใหญ่นะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องการงานของคุณนะคะ เป็นผู้ใหญ่เป็นคนที่มีอำนาจ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษานะคะ เข้ามามีอิทธิพลเกี่ยวกับการงานของคุณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่ามีไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นมาด้วยนะคะ ชาวราศีมีนปีหน้านะคะ น่าจะมี สิ่งดีๆนะคะ เข้ามาแบบที่คุณไม่ได้คาดฝันนะคะ มีความโชคดีเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ เป็นโอกาสทองโอกาสที่ดีของชาวราศีมีนที่จะเข้ามา โดยที่ชาวราศีมีนอาจจะงงว่าเอ๊ะ ไม่ ไม่ได้เคยคาดฝันมาก่อนเลยนะคะ ว่าจะมี จะมีสิ่งดีๆแบบเนี้ยเข้ามา ไม่อาจจะไม่ได้ระแคะระคาย ไม่ได้มีเค้าลางมาก่อนนะคะ ค่ะ ยังไงก็ขอให้โชคดีนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ ชาวราศีมีนค่ะ เรามาดูกันต่อเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ ค่ะ คุณได้ไพ่เก้าไม้เท้านะคะ ไพ่ห้าเหรียญค่ะ ไพ่ The World นะคะ ปิด ก็โอเคค่ะ ยังมีไพ่ The World นะคะ เข้ามาปิดท้ายให้นะคะ หลายท่านนะคะ ผ่านการใช้เงินมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือว่าก่อนหน้านี้นะคะ คุณค่อนข้างลำบาก แล้วก็ สู้มานั่นแหละ ชาวราศีมีนนะคะ คุณสู้มาจนแบบคุณเหนื่อยอะ แต่มาถึงวันเนี้ยถือว่าไอ้สิ่งที่หนักๆ รู้สึกว่าน่าจะผ่าน ผ่านไประดับหนึ่งแล้วนะนะคะ คุณน่าจะเหมือนดีขึ้นแล้วแหละ แต่คุณยังรู้สึกเหนื่อยอยู่นะคะ เหมือนมาหลอนอะ คือลำบากมานาน มีปัญหามานานเหมือนหมุน เหมือนสู้มา ทำให้คุณรู้สึกก็ยังเหมือนยังกังวลอยู่ จริงๆแล้วคุณน่าจะเริ่มผ่านจุดที่แย่ๆมาแล้วนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพียงแต่ว่าเหมือน เหมือนคุณยังมีอาการที่ ในใจคุณอะยังไม่สบายใจนะคะ แล้วก็ บางท่าน อาจจะต้องไปหยิบยืมเงิน หรืออาจจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือคุณนะคะ จะมายืมเงินอะไรแบบเนี้ยนะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรงนี้ก็แล้วแต่คุณกันแล้วกัน ถ้ามีคนมาหยิบยืมก็ให้พิจารณานะคะ ถ้าคุณมีความพร้อม คุณอพอแล้วอะไรเงี้ย ที่คุณจะช่วยเหลือคนอื่นได้ นะ อันนี้ก็คุณก็สามารถที่จะตัดสินใจช่วยได้ แต่ว่าถ้าคุณตัวคุณรู้สึกว่ายังไม่พร้อมยังกังวลนะคะ ถ้าคุณไม่มั่นใจคุณก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธได้นะคะ หรือบางท่านนะคะ ก็คือต้องระมัดระวังการใช้เงินเนาะ ไม่งั้นเพราะว่าเวลาที่คุณจะไปหยิบยืมใครมันก็จะค่อนข้างลำบากนะคะ แต่มีไพ่ The World ปิดท้ายนะคะ คิดว่า คุณน่าจะไม่ได้ อ่า ถึงจะมีเรื่องอะไรเข้ามาเนี่ยค่ะ คุณน่าจะผ่านไปได้แหละนะคะ คุณอาจจะได้เงินจากการเดินทางการติดต่อกับชาวต่างชาติอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่ามีเงิน มีเงินเข้ามาแบบไม่คาดฝันนะคะ ค่ะ จบคำทำนายเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ เดี๋ยวเรามา มาดูกันต่อนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ ความรักชาวราศีมีนได้ไพ่แปดดาบนะคะ ไพ่ The Magician ค่ะ ไพ่ The Hierophant ค่ะ ค่ะ ดูจากไพ่แล้วนะ ชาวราศีมีน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ คุณก็ยัง เหมือนคุณก็จะยังไม่เลือกให้ใครเข้ามาในชีวิตคุณหรอก จริงๆ น่าจะมีคนเข้ามาแหละนะคะ เข้ามาให้คุณเลือกแล้วก็ดูแล้วโปรไฟล์น่าจะดีเลยนะคะ ดูเป็นคนที่ฉลาดคนที่เก่งหน้าที่การงานดีนะคะ แต่ตัวคุณเองอ่ะติดปัญหาอะไรในใจของคุณสักอย่างนะคะ ชาวราศีมีนนะคะ แต่เราจะยังไม่เจาะกันเนาะ อันนี้เราจะดูเป็นแนวโน้มนะคะ เดี๋ยวเราไปเจาะในคลิปรายเดือนนะคะ อืม คุณเหมือนติดอะไรสักอย่างในใจ แล้วคุณไม่ยอมก้าวออกมานะคะ คุณรู้สึกว่าคุณติดปัญหาบางสิ่งบางอย่าง คุณ คุณรู้สึกว่าปัญหาความรักของคุณมันแก้ไม่ได้ ถึงมีคนโปรไฟล์ดีๆเข้ามาคุณยังไม่เลือกนะคะ บาง เอ่อ ชาวราศีมีนบางคนด้วยเหมือนอยากอยู่คนเดียวอะไรช่วงเนี้ย คุณอยากจะรักสันโดษนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ น่าจะยังไม่เลือกใคร เหมือนคุณจะมุ่งไปทำ เอ่อ เกี่ยวกับการไปทำบุญ ทำสมาธิอะไรของคุณมากกว่า คุณไม่ได้ คุณ คุณยังไม่เอาจิตใจมาผูกกับการที่จะเริ่มต้นนะคะ คุณยังไม่พร้อมเริ่มต้น เอางี้ดีกว่านะคะ อ่ะ จบคำทำนายนะคะ ของชาวราศีมีนนะคะ เดี๋ยว อ่า เรามาเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Marine Tarot ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ